นี่เมนู สายสายเมนูเที่ยง เส้นซอยข้าวซอย ข้าวซอยตอนผัดไม่ได้มาถ่าย งานเยอะ
ผัดแต่ต่อนี้แหละ
เออถ่ายตอนนี้เลยใคร สั่งได้เด้อออเดอร์แถวนี้เหมือนเดิม ไม่บอกที่ แต่ถ้าจริงถ้าทำน้ำพริกขายได้นะอ้วน แต่ขี้เกียจทำไง ทำน้ำพริกเป็นกระปุกอ่ะทำขายได้แต่ขี้เกียจไง เราต้องไปส่งไปอะไรอีก
ถ้าเราทำอะไรเราก็ต้องมีเวลาว่างอยู่
เออใช่
ไหนอะคนนู้นก็
เธอเออไปนี่ไปนี่เราก็
ใช่
เราแค่เสริมๆไงมันต้องว่างทั้งวันน่ะ
อืม
ไม่งั้นไม่ได้ไม่พอไงเวลาไม่เหลือไง
น้ำพี่เราทำได้หลายอย่างอยู่แต่ว่ามัน
เออ ต้องมีเวลาต้องไปส่งด้วยต้องไปซื้อของไปซื้อกล่องไปซื้ออะไรหลายอย่าง
ต้องมีเวลา กล่องก็ไม่มีปัญหาเราทำไม่มีปัญหาที่ส่งนั่นแหละปัญหาก็เยอะ
เออ
บางทีอายุไกลไงพี่ถวยเราไปไม่ถูกเราไม่รู้
ไม่เราส่งไปรษณีย์ไงแต่ว่า
ไปรษณีย์ค่าไปรษณีย์ละ
แต่เออมันจะได้หรือเปล่า
มันไม่คุ้ม
<laughs> แล้วเราจะได้กำไรหรือเปล่า
ขนาดหนูสามหนูใส่ยาสีฟันเนี่ย
เออ
แค่เนี่ยยาสีฟันก็ขายร้อยห้าสิบนะ
เออ
ส่งค่าร้อยหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
เออค่าส่งร้อยหนึ่งเลยเหรอโอ้
อืม เห็นไหมล่ะ
แพงดิ แล้วเผื่อบางคนไม่ใช่ว่าเขาจะกินของเราตลอดเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปคนเดียวก็ไปกับแม่
ไปคนเดียว
เห็นว่าเด็กกลับมาเขาจะไป
อืม กลับมาแล้ว
น่าจะไปส่งมาเพราะจักรยานไม่อยู่แม่ไม่ค่อย
เออ
หนูว่าน่าจะนะ น่าจะใช่ไม่ใช่แม่หาแม่หามาอยู่
เออแม่ไม่ได้ไปด้วย
ไม่ได้ไป มันก็พอมั้ง
มันอยู่มันอยู่ในนี้ อยู่ในนี้ คุยเยอะไม่ได้ เออ
นี่แหละเวลาเราถ่ายเราก็ต้องตาให้โชว์ให้ดูก็ทาแบบนี้
เอ อก็ไม่เอาถ้วยมาสิ เอาจานสวยๆมาเซ ก็รู้เห็นเขาทำอยู่เขาทำเสร็จเรียบร้อยเขาตักถ้วยแล้วก็
คนที่ถามก็บอกว่าจะมาก็ไม่มา
เอ๊ะ โอ้งานเยอะ คนโน้นเข้าคนนี้เข้า แล้วนี้ต้มอะไรต้มหน่อไม้ หน่อไม้ซุป ยายมื้อนี้เจ้าสิซุปหน่อไม้ให้ผัวกินตี อ่ะคือเงียบ ไปใส่ล่ะ อ่าตักตักสิ โอ้โหจานสวยนะเนี่ย จิ ยายไปซักผ้าบ่ ให้ยายมานอน ยายพักผ่อน
ไม่ใช่ซักผ้าแหละเช็ดผ้า
อ่า แม่เห็นรองเท้าแกไง
ว่าเออน่าจะอยู่เขาถอดนี่ไง หน่อไม้
เด้อ น่าอร่อยมากเลย พม่าเรียกข้าวซอยแต่ไทยเรียกผัดเส้น
มันเกิดเส้นสปาเกตตี้แหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นนี่ไง
เออ เอออยากน้ำบอ อยากน้ำบอเดี๋ยวตั้งไว้เดี๋ยวสวยสิโซ่เด้อ เดี๋ยวสวยสิโซ่ให้เบิ่ง กินเป็นจานก็ได้เด้อ
นี่
นี่ อย่างสวยเล
สวยมากเลย
ยเส้นซอย ข้าวซอยกะเหรี่ยง แต่ในสวยเรียก ผัดเส้น นี่เอาไม้เอากี่ถุง ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว นี่ ยังไม่ได้ใส่ถุงก็มีด้วยจ้า ผู้ช่วยเขาก็มีเยอะแยะนะจ๊ะ เอากี่ถุง นี่ มาเข้ากล้องก็ได้ <laughs> รออ้วนเหรอ ไอ้ไว้เธอลูกค้ารอ หวัดจี เออเอากี่ถุงเดี๋ยวใส่ถุงให้ นะ มึงเตี้ยเอาหรือเปล่า
เนี่ย
ยัง
อันนั้นแค่ว่าเขาแบกกันนั่นนะ
โอ้เออเออไปไปลุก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 
กูว่าไอ้ที่
เออ
ไม่กลัวก็ง้ออะไรสองร้อยสองร้อย แบกตลอด นี่มาละกูรู้แล้วมันก็
เอาไปหน่อยโอ้ไม่ได้ยินมาไม่ต้องแอบรู้เรื่องของเขา
อ๋อ
ไม่ใส่ถุง ไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบ
ไหวไปเลย
ผมว่า
เออ เออ
โอ้ยดวงตั้งแต่นี่เครียดเลยอ่ะ
เขาจะเอาสองถุงไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเขาก็แค่มาดูว่ามีอะไรบ้าง
โอ้เราจะใส่ถุงให้เขาไม่ได้เขาเฉยอยู่เราฉลาดเกินไง
นี่อ่านมาเสียจะคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ ทีก็โดนตลอดมาทีก็หนีแล้ว ก็ต้องหนีเหมือนกัน มันไม่มาถึงนี่หรอกเขามาหาที่นี่แหละ แต่พวกเราเขาไม่มาไง ตำแหน่งไม่เขาไม่เอาเอาตำแหน่งกับเรานี่แหละ เออ เนี่ยไม่น้อยนะมันไหลกระสอบนะเวลาเหนื่อยแตกเลยเนี่ย
อ่าไอ้ที่ฝุ่นไอ้ไอ้
แป้ง
ไม่เคลน
แป้งโอ้
แป้งมันหนักมากนะ
เหรอ
พอเจ้า
โอ้
ตัวจะจะ
เขาไม่มีคนมาแบกกับเขาเหรอ
พอเจ้าเลยย่าเลยเนาะ
ดูเขาเนี่ยทำงานมาเขา
ย่า
มาด้วยใช่ป่ะ
เออก็ต้องสิเออ
มาจะมาละ
มันใช้เราได้นะ
เพราะว่าของเราวันหยุดไงเขาก็ต้องเอาคน
เราได้ก็ไม่ใช่เราก็บางเออตัวนี้สองร้อยมากกว่าสามร้อยโอ้
ป่ะ เยอะ
เก็บ
โอ้
เนี่ย คนสวยไปไหนคนสวยเนี่ย
ก็สวยเรียงไง
อ๋อลืมตัวเนอะเราหยุดเอ้ยตาย่ตาย
พี
หรือเราหยุดแล้วเรานึกว่าเขาก็จะหยุดเหมือนเรา <laughs> เรียบร้อยจ้า